พาพี่น้องออกมาส้มให้มัน พวกนี้ปลูกเมื่อวานนี่จ้ะ ปลูกเมื่อวาน ฮ้อนแดดเนาะ ลองประมาณนี้จ้ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเนาะยายนี่ว่ามันที่พอดีบ่ลองจำนี่ พอดีกำลังสวยกำลังงาม ผู้แปลงกับพอดีสวยบ่บ่ บ่ใหญ่เกินน้อยเกินนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮ็ดคือกันบ่เนาะ อ่าแล้วเฮ็ดสองแบบจ้ะแบบนี้แล้วก็แบบแบบพาน พานสาม พานสามยกล่องก็เฮ็ดแบบนี้ก็เฮ็ด ไอ้เราว่าเฮ็ดใส่กันลองเบิ่งว่าแบบใดมันจะดีจังซี่แหมพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดลองลองเบิ่งว่าแบบใดดี ปีหน้าก็จะรู้ ว่าปีหน้าดอกเพราะว่าปีกายยายนี่ก็ปลูกอยู่ เดี๋ยวปีนี้สิกู้มันเดี๋ยวสิสิสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ระหว่างเฮาเอาพานปลูกกับเฮาเอา เอาพานยกร่อง ยกปลูกกับเฮาเอาพานสามยกร่องนี่ อันใดมันสิจังกว่ากัน เพราะยายนี่ปลูกไว้คนละ แปลงอยู่ เดี๋ยวตอนกู้จะพาไปดูจ้า โอเคค่ะ